สวัสดีครับ ผมนายภาคิน แสนพันธ์ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงในเรื่องโลกที่ เอ ไอ กำลังเข้ามาแย่งงานคนเรา เอ ไอ นะครับ หรือว่า Artificial Intelligence หรือปัญญาประดิษฐ์ คือระบบคอมพิวเตอร์ที่สามารถคำนวณและทำงานได้เหมือนกับมนุษย์ในบางอย่าง รวมถึงการเลียนแบบ พฤติกรรมของมนุษย์ เช่น การเรียนรู้ การแก้ไขปัญหา การประมวลผล การจำลองความคิด และการเข้าใจภาษาในแบบมนุษย์ และอื่นๆอีกมากมายนะครับ ดังนั้นนะครับ นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมในอนาคตอันใกล้นี้ เราจะสามารถเห็นบทบาท ของ เอ ไอ ในการทำงานมากขึ้น หรือก็คือเข้ามาทำงาน แย่งคนงานของคนเรานั่นเองนะครับ ผมเลยอยากจะมาบอกอาชีพที่มีโอกาสถูก เอ ไอ เข้ามาทำงานแทนที่นะครับ อาชีพแรกที่เราจะพูดถึงเลยก็คือพนักงานบริการ ตอนนี้จะเห็นได้ว่าบทบาทในการบริการอัตโนมัติมีมากขึ้น เนื่องจากว่าเครื่องมือ อำนวยความสะดวกสะดวกโดยไม่ต้องใช้มนุษย์ หลักๆที่จะเห็นกันได้ประจำก็คือแชทบอทหรือหุ่นยนต์เสิร์ฟอาหาร ซึ่งเสมือนได้ ให้บริการลูกค้าในวงกว้างและรวดเร็ว หรือความก้าวหน้าในการชำระเงินด้วยตัวเอง ทำให้คนงานที่เป็นมนุษย์น้อยลง ก็อาชีพต่อไปจะเป็นพนักงานบัญชีนะครับ พนักงานบัญชีเนี่ย ในหลายๆบริษัทส่วนใหญ่จะใช้ระบบ เอ ไอ มาทำงานแทน จะมอบบัญชีที่มีประสิทธิภาพให้ได้มากกว่าคนนะครับ ทั้งเรื่องรายละเอียดของข้อมูลทั้งหมดและความปลอดภัย การใช้อัลกอริทึม เอ ไอ ช่วยให้มั่นใจได้ว่า ข้อมูลจะถูกรวบรวมจัดเก็บและวิเคราะห์อย่างถูกต้อง และที่สำคัญ การใช้บริการบัญชี เอ ไอ เนี่ยใช้ต้นทุนต่ำกว่า การจ่ายเงินเดือนพนักงานที่เป็นมนุษย์ และก็อาชีพสุดท้ายที่จะมาแนะนำในวันนี้เนี่ยก็คือนักกฎหมายนะครับ ในหน่วยงานกฎหมายหลายแห่งได้ใช้ความสามารถ เอ ไอ ในการประมวลผลข้อมูลที่ซับซ้อน จำนวนมหาศาล ซึ่ง เอ ไอ สามารถเขียนรายงานทางกฎหมาย รวบรวมข้อเท็จจริงสำหรับคดีนั้นๆ และจัดเรียงเอกสาร รวมถึงสามารถดำเนินการวิจัย ทางกฎหมายได้อีกด้วย ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันมีแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Do Not Pay ซึ่งเป็นหุ่นยนต์นักกฎหมายตัวแรกของโลก เป็นหุ่นยนต์แชทบอทที่ให้คำปรึกษาทางด้านกฎหมาย สามารถกรอกข้อมูลและส่งเอกสารทางกฎหมายให้กับผู้ใช้งาน เช่น เอกสารที่ใช้ในการดำเนินคดี ทั้งนี้นะครับ ถ้าเราเป็นคนที่มีความสามารถเป็นพิเศษ ก็ไม่จำเป็นต้องกลัวว่า เอ ไอ จะมาทำงานแทน เพราะว่า เอ ไอ เนี่ยไม่สามารถเลียนแบบเราได้ดีในทุกๆด้านครับ ขอบคุณครับ